เอ๊ะ อีกไม่กี่เดือนเราก็จะคลอดแล้ว จะเลือกผ้าอ้อมแบบไหนดีนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำถามสุดฮิตนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะ ที่จะเลือกผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ไว้ให้ลูกของเรานะคะ วันนี้พยาบาลกุ้งก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะมาช่วยให้คุณแม่ตัดสินใจในการเลือกผ้าอ้อมสำเร็จรูปค่ะ ก่อนจะไปฟังข้อมูลดีๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องพยาบาลกุ้ง แล้วมาฟังกันเลยค่ะ เคล็ดลับที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือให้เลือกชนิดนะคะ ว่าคุณแม่จะเลือกเป็นแบบชนิดแบบเทปนะคะ แบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบกางเกงนะคะ ซึ่งพยาบาลกุ้งจะแนะนำว่าถ้าเพิ่งคลอดใหม่ๆนะคะ ก็ให้คุณแม่เลือกเป็นแบบเทปนะคะ พอแบบเทปแน่นนะคะ เราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบกางเกงค่ะ เคล็ดลับที่สองนะคะ คุณแม่ต้องเลือกขนาดของผ้าอ้อมนะคะ ให้พอดีกับน้ำหนักตัวลูกของเรานะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าผ้าอ้อมนี่ใหญ่เกินไปนะคะ มันก็จะเป็นตุงๆ ลูกก็จะเคลื่อนไหวลำบากนะคะ แล้วก็ทำให้พัฒนาการของลูกไม่ดีนะคะ หรือว่าถ้าเล็กเกินไปเนี่ย ลูกก็จะรู้สึกว่าอึดอัดบีบรัดนะคะ แล้วก็ไม่สบายตัว ก็จะร้องไห้งอแงนะคะ หรือบางทีทำให้เกิดการหมักหมม ทำให้เกิดผื่นผ้าอ้อมได้ค่ะ ทีนี้สำหรับขนาดนะคะ ถ้าเป็นเด็กแรกเกิดจนถึง ห้ากิโลเนี่ย เราก็จะเลือกไซส์ newborn นะคะ แล้วเราก็จะขยับไซส์ขึ้นเรื่อยๆ เป็น S M L เอ็กซ์ แอล นะคะ ซึ่งพยาบาลก็จะแนบตารางไว้ให้คุณแม่ดูนะคะ เพื่อเราจะได้เลือกผ้าอ้อมอย่างเหมาะสมค่ะ เคล็ดลับที่สามนะคะ ก็ควรเลือกผ้าอ้อมนะคะ ที่มีผิวสัมผัสที่นุ่มนะคะ ใส่สบายนะคะ ไม่ระคายเคือง เพราะว่าผิวทารกนะคะ จะบอบบางแล้วก็แพ้ง่ายมากค่ะ เคล็ดลับที่สี่นะคะ คือขอบเอวแล้วก็ขอบขานะคะ ควรนุ่มกระชับนะคะ เพื่อช่วยป้องกันแล้วก็คลายกังวลคุณแม่นะคะ เรื่องการรั่วซึมออกทางด้านหลัง ไม่ทำให้เกิดรอยแดงได้นะคะ ข้อห้านะคะ ควรเลือกผ้าอ้อมนะคะ ที่ซึมซับได้ดีเร็วแล้วก็อยู่ยาวนานหลายชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ลูกน้อยนะคะ นอนได้ยาวนานขึ้น อ่า คุณแม่ก็จะมีเวลาไปทำกิจกรรมอื่นๆ หรือมีเวลาส่วนตัวบ้างค่ะ เคล็ดลับข้อที่หกนะคะ ควรเลือกผ้าอ้อมที่ไม่หนาจนเกินไปนะคะ เพราะว่าผ้าอ้อมที่หนาจนเกินไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่าตุงนะคะ ลูกก็จะเคลื่อนไหวลำบาก ก็จะเป็นการขัดขวางพัฒนาการของลูกได้นะคะ ดังนั้นก็ควรเลือกผ้าอ้อมที่มีความบางนะคะ แต่ว่าซึมซับได้ดีนะคะ เพื่อที่ลูกเราจะได้รู้สึกสบายตัวนะคะ แล้วก็ไม่ขัดขวางพัฒนาการของลูกเราค่ะ เคล็ดลับข้อที่เจ็ดนะคะ ก็ควรเลือกผ้าอ้อมที่ระบายอากาศได้ดีหรือรอบทิศทางนะคะ เพื่อลดการอับชื้นที่เป็นสาเหตุของผื่นผ้าอ้อมนะคะ เคล็ดลับข้อที่แปดนะคะ ก็ถ้าหากเป็นผ้าอ้อมแบบเทปนะคะ ควรเป็นเทปที่ติดกระชับได้ดีนะคะ แล้วก็สามารถติดซ้ำได้หลายครั้งนะคะ แล้วก็ไม่บาดผิวลูกเราค่ะ เคล็ดลับที่เก้านะคะ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์คุณแม่มือใหม่ได้เลยนะคะ ว่าคุณแม่ควรจะเปลี่ยนผ้าอ้อมตอนไหนนะคะ ก็คือควรจะมีแถบวัดความชื้นค่ะ อ่า ถ้า ถ้าผ้าอ้อมที่นี่นะคะ จะมีแถบวัดความชื้นตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า ผ้าอ้อม พอผ้าอ้อมเต็มแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้คุณแม่สามารถเปลี่ยนผ้าอ้อมได้เลยนะคะ เรามาดูความแตกต่างนะคะของแถบวัดความชื้นกันค่ะ เคล็ดลับข้อที่สิบนะคะ ควรจะมีส่วนเว้าตรงบริเวณสะดือนะคะ เพราะว่าเด็กทารกแรกเกิดเนี้ยสะดือยังไม่แห้งนะคะ ถ้ามีส่วนเว้าตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้สะดือแห้งเร็วขึ้น แล้วก็ลดการเสียดสี ซึ่งจะทำให้สะดืออักเสบได้นะคะ อ่า ทั้งสิบเคล็ดลับนี้นะคะ ก็จะช่วยคุณแม่ตัดสินใจเลือกผ้าอ้อมสำหรับเด็กแรกเกิดได้อย่างมีคุณภาพนะคะ ก็จะทำให้ลูกน้อยของเรานะคะ นอนหลับสบายยาวนานนะคะ แล้วคุณแม่ก็จะได้มีกิจกรรมต่างๆ ในระหว่างที่เขานอนได้นะคะ ซึ่ง MamyPoko SuperPremiumOrganic นะคะ ก็สามารถตอบโจทย์ทั้ง สิบ ข้อนี้เลยค่ะ เป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปแบบเทปนะคะ ที่เป็นระดับซูเปอร์พรีเมียมค่ะ ผ้าอ้อมเขาก็จะเป็น organic cotton นะคะ ก็จะอ่อนโยนต่อผิวนะคะ ไม่เกิดการแพ้หรือระคายเคืองต่อผิวทารกค่ะ ความบางของผ้าอ้อมนี้นะคะ ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าซึมซับดีเยี่ยมมากเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบการซึมซับที่ดีนะคะ ของผ้าอ้อม ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตรนะคะ MamyPoko SuperPremiumOrganic กันค่ะ น้ำนะคะ ยี่สิบห้า ซีซี จำนวน ห้า แก้วรวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ค่ะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ อืม เป็นยังไงบ้างคะ ไม่มีรั่วซึมออกมาเลยนะคะ ลองสัมผัสดูสักก่อน แห้งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาทิชชู่มาเช็ดกันดูนะคะ เราจะซับดูนะคะว่าจะติดในทิชชู่เราหรือเปล่านะคะ อ่า ลองกดกดลง ไม่มีติดทิชชู่เลยค่ะ แสดงว่าการซึมซับดีเยี่ยมค่ะ มีการเปลี่ยนแถบสีให้เห็นด้วยนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ให้คุณแม่ว่าต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วนะคะ
ทีนี้เรามาดูวิธีใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับเด็กแรกเกิดกันนะคะ จะใช้สำลีชุบน้ำต้มสุก หรือจะใช้ผ้านุ่มชุ่มชื้น MamyPoko Wipe สำหรับเช็ดทำความสะอาดแทนการใช้สำลีชุบน้ำก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่เกิดการระคายเคือง เพราะมีส่วนผสมของน้ำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำหอมและสารก่อให้เกิดการแพ้ โดยเช็ดจากด้านบนลงไปด้านล่างที่ก้นให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนผ้าอ้อมโดยไม่ต้องพักผิวเลยค่ะ โดยสอดผ้าอ้อมด้านที่มีเทปไว้ใต้ก้นนะคะ จากนั้นนะคะใช้ผ้าอ้อมด้านหน้านะคะ สอดไปที่ บริเวณเอวของเด็กแรกเกิดนะคะ และใช้เทปติดให้พอดีนะคะ พอใส่ MamyPoko SuperPremiumOrganic แล้วนะคะ เด็กแรกเกิดก็จะนอนหลับสบายทั้งวันเลยค่ะ